CoQ10 สำคัญสำหรับคนอยากมีลูกยังไง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสุขภาพดีกับหมอหน่อยนะคะ วันนี้มีหัวข้อน่าสนใจสำหรับว่าที่คุณพ่อว่าที่คุณแม่นะสำหรับใครที่กำลังวางแผนอยากมีลูกแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ หนึ่งในสาเหตุนั้นนะคะ อาจจะมาจากที่ร่างกายขาด CoQ10 ก็ได้ค่ะ สาเหตุเนื่องมาจากว่าในเซลล์ไข่แล้วก็เซลล์สเปิร์มของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องใช้พลังงานจากไมโตคอนเดรียใช่ไหมคะ และตัวสำคัญที่จะไปช่วยทำให้ไมโตคอนเดรียทำงานได้ดีก็คือ CoQ10 นั่นเองค่ะ ตัว CoQ10 นอกจากจะไปให้พลังงานระดับเซลล์แล้ว ยังเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆต่อเซลล์แล้วก็ต่อร่างกายของเราด้วยค่ะ เซลล์ไข่ของคุณแม่นะคะ ถือว่าเป็นเซลล์ที่ขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกายเลยนะคะ ถ้าเทียบกับเซลล์ชนิดอื่นๆ เพราะเป็นเซลล์เดียวที่มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ ดังนั้นเซลล์ไข่ต้องการพลังงานไมโตคอนเดรียมากกว่าเซลล์ทั่วๆไปค่ะ และแน่นอนว่าต้องการ CoQ10 มากขึ้นกว่าเซลล์อื่นๆ เช่นกันค่ะสำหรับสเปิร์มของคุณพ่อนะคะ ก็ต้องใช้ไมโตคอนเดรียในการวิ่งนะคะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีแล้วนะคะ จะมีปริมาณ CoQ10 ในร่างกายที่ลดน้อยลงไปมากๆ ส่งผลให้การทำงานของไมโตคอนเดรียแย่ลงไปเช่นกันค่ะ ดังนั้นใครที่กำลังอยากมีลูกนะคะ และมีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีหมอหน่อยแนะนำให้เพิ่ม CoQ10 ไปเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วนะคะ ยังเพิ่มโอกาสมีลูกสำเร็จ และลดความเสี่ยงในการที่โครโมโซมจะผิดปกติในช่วงที่แบ่งตัวด้วยค่ะ ปริมาณ CoQ10 นะคะ ที่แนะนำให้เพิ่มขึ้นอยู่กับอายุของคุณพ่อคุณแม่และก็ปัญหาในแต่ละคนเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติท่านไหนที่กำลังวางแผนมีลูกนะคะ แนะนำให้เพิ่มเยอะนิดนึง อาจจะเพิ่ม CoQ10 ที่ สามร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อวันได้เลยค่ะ ในช่วงเวลาสั้นๆ ในช่วงที่เราอยากมีลูกนะคะ แล้วพอท้องแล้วก็สามารถหยุดทาน CoQ10 ได้นะคะ เนื่องจากเวลาที่คุณแม่ท้องเนี่ยร่างกายของคุณแม่นี่แหละจะสร้าง CoQ10 มาอย่างมากมาย เพราะว่ามีตัวเล็กที่กำลังเจริญเติบโตในท้อง ดังนั้น CoQ10 ก็อาจจะไม่จำเป็นในช่วงที่ตั้งท้องค่ะ และอีกสาเหตุหนึ่งในช่วงตั้งท้องที่ไม่ควรทาน CoQ10 นะคะ ก็คือยังไม่มีงานวิจัยรองรับความปลอดภัย ว่าทาน CoQ10 เยอะๆในช่วงที่ตั้งท้องแล้วจะปลอดภัยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ CoQ10 จัดว่าเป็นวิตามินกลุ่มหนึ่งที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงมากๆ แล้วก็ผลข้างเคียงน้อยมากๆ หรือแทบไม่มีเลยค่ะ ผลข้างเคียงเดียวที่มีนะคะ ก็คือทำให้หน้าใสขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าความรู้วันนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านที่กำลังอยากมีน้องนะคะ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ